ดราม่า Not Short ละครไม่สั้น ความรักข้างเดียวตอนที่3เรื่อง ความรักข้างเดียว ตอนที่3หลังจากที่พาคินและนุ่นได้เปิดใจพูดคุยกัน ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น พาคินไม่เคยคิดว่าแค่คำพูดไม่กี่ประโยคจากนุ่นจะทำให้หัวใจเขาเต้นแรงได้ขนาดนี้ แม้จะยังไม่สามารถเรียกมันว่า ความรักอย่างเต็มที่ แต่ความรู้สึกที่ทั้งสองคนมีต่อกันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างช้าๆวันเวลาผ่านไปอีกหลายสัปดาห์ ร้านกาแฟกลายเป็นสถานที่ที่พาคินและนุ่นใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ทั้งสองคนเริ่มรู้จักกันมากขึ้นในหลายๆด้าน ทั้งเรื่องงานความชอบส่วนตัว หรือแม้กระทั่งความฝันในอนาคตที่ทั้งคู่ต่างอยากทำให้เป็นจริง แม้จะมีความรู้สึกดีๆระหว่างกัน แต่พาคินยังคงมีความกังวลในใจ เขาเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังเริ่มมีความหวังมากเกินไปในสิ่งที่อาจจะไม่เกิดขึ้น บางครั้งเขาก็คิดว่า ความรักของเขาจะเป็นแค่ความรักข้างเดียวไปตลอดหรือไม่ วันหนึ่งเมื่อพาคินเดินเข้ามาที่ร้านกาแฟ เขาก็เห็นนุ่นนั่งอยู่ที่โต๊ะมุมหนึ่งเหมือนเคย แต่วันนี้เธอมีท่าทางบางอย่างที่ไม่เหมือนปกติ ใบหน้าของเธอซีดเซียว และดูเหมือนจะกำลังคิดอะไรบางอย่างอย่างหนัก พาคินเดินไปที่โต๊ะของนุ่นและนั่งลงข้างๆ อย่างเงียบๆ นุ่น มีอะไรหรือเปล่าครับ เขาถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนนุ่นเงยหน้าขึ้นมองเขาดวงตาของเธอ เต็มไปด้วยความกังวลและสับสน พาคิน ฉันไม่รู้จะพูดอะไรดี แต่ฉันรู้สึกว่าเราต้องคุยกันเรื่องบางอย่าง พาคินรู้สึกเหมือนใจเต้นแรง เขากลัวว่าเธอจะบอกว่าความรู้สึกของเธอเปลี่ยนไป แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องฟังสิ่งที่เธอต้องการพูดให้จบ คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ผมพร้อมฟังทุกอย่าง เขาพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง นุ่นถอนหายใจ และหลบสายตาของพาคินไปเล็กน้อย จริงๆแล้ว ฉันไม่แน่ใจว่าฉันพร้อมสำหรับความรักหรือเปล่า บางทีความรู้สึกที่ฉันมีอาจจะยังไม่ชัดเจน หรือบางทีฉันอาจจะกลัวการเปิดใจให้กับใครสักคนอีกครั้ง เพราะกลัวว่าจะเจ็บเหมือนครั้งที่ผ่านมา ภาคินนั่งเงียบๆและฟังสิ่งที่นุ่นพูดเขารู้ดีว่าความรักอาจไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเสมอไป การเปิดใจให้กับใครสักคนต้องการความกล้าและความมั่นใจในตัวเอง เขาไม่อยากให้เธอรู้สึกกดดันหรือเป็นภาระกับความรู้สึกของเขา ผมเข้าใจครับ ผมไม่อยากให้คุณรู้สึกกดดันหรือเร่งรีบในเรื่องนี้ เราทั้งสองคนมีเวลาให้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน คำว่า ความรัก ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนบางที การเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ดีเหมือนกันนะครับ นุ่นมองภาคินด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความซาบซึ้งใจ ภาคิน ขอบคุณนะคะ ที่เข้าใจฉัน ภาคินยิ้มและพูดเบาๆ ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ ผมแค่ดีใจที่คุณพูดออกมา ผมจะรอคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร นุ่นยิ้มกลับให้เขา และความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ได้เติมเต็มระหว่างพวกเขา แม้จะยังไม่ได้เป็นความรักที่ทั้งสองคนนั้นต่างพูดออกมาอย่างชัดเจน แต่ภาคินก็รู้ดีว่าเวลาจะช่วยให้ทุกสิ่งชัดเจนขึ้น เขามั่นใจว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น เขาก็จะอยู่ข้างๆนุ่น และให้การสนับสนุนเธอตลอดไป ในที่สุด ความรักข้างเดียวที่เขาเคยมีได้กลายเป็นการเดินทางที่เริ่มต้นด้วยความเข้าใจ และความค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน และบางทีการรอคอยในเวลาที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งที่ทำให้ความรักนั้นยิ่งงดงามขึ้น ติดตามต่อตอนที่ 4 นะคะ